วันนี้ผมอยู่ที่ ศูนย์ มอเตอร์วิลนะครับมอเตอร์วิลอโศกก็คือ Royal Enfield อโศกนะครับ ก็มาดูเขาให้มาลอง test ลองคร่อมลองสตาร์ทเครื่องกับเจ้า Super Meteor 650 นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดราคาวันนี้นะครับ แต่ว่าจะมาให้เขาเรียกอะไรมาให้ดูเนี่ยว่าถ้าลองคร่อมดูลองจับลองบิดคันเร่งดูว่ามันเปลี่ยนไปจาก เดิมไหมจากเจ้าอินเตอร์ไหมจากที่ดูเมื่อกี้นะฮะ เครื่องหน้าตาเหมือนกันแต่ ผมคิดว่าไม่ได้ set up มาเหมือนกัน นะครับเครื่องของ Super Meteor น่าจะ นุ่มนวลกว่านะครับด้วยเสียงเครื่องเอยด้วยอะไรเอยแล้วก็ที่ test ไปเมื่อกี้นะครับก็คือเรื่องของน้ำหนักรถตอนที่เราขึ้นไปคร่อมเนี่ยว่ามันหนักไหมปรากฏว่า มันพลิกง่ายกว่าอินเตอร์ด้วยความที่ว่า จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำกว่า แล้วก็ด้วยการออกแบบเฟรมใหม่อย่างเงี้ยครับมันทำให้รถดูพลิกง่ายกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดูรายละเอียดของตัวรถนะครับว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็เดี๋ยวมีพี่เขามาอธิบายให้ฟังนะครับ หลังจากที่เขาลองไป test มานะครับ
เขามีคนที่เป็น sound engineer พี่ก็ถามเขาละเอียดเลย ก็คือว่าเขาจะมีคนที่เอาพวกนี้เข้าไปในระบบพวก MIDI พวกการ แล้วเขาอ่ะ ก็น่าจะกลับไปจูนพวกเสียงวาล์วเสียงเครื่องเสียงอะไร เพื่อที่ให้ออกมาแล้วเวลาเราขี่รถอ่ะเราได้เสียงที่เพราะ ใช่เพราะจำได้เลยว่า Triumph คนของ Triumph ย้ายไปที่นี่ เพราะฉะนั้นเขาเอาโน้ตฮาวของ Triumph ต้องยอมรับว่ามาอยู่ที่หมด MV Agusta Ducati นะแล้วก็ Triumph แม้กระทั่ง KTM ไปอยู่ที่ Brighton ศูนย์ R&D ของเขา หมดแล้ว เพราะนั้นอีกหน่อยมันจะดีกว่าเดิม ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพที่ว่าอยู่กันเป็นหมู่เป็นก้อนเนี่ย มันดูไม่ธรรมดาเหมือนกัน มันดูค่อนข้างจะแบบว่า ค่อนข้างเท่อะนะค่อนข้างเท่นะครับให้ดูภาพเวลารถมันจอดอยู่นะครับ ดูมิติของรถเวลาเทเข้าโค้งมาธรรมดา ไม่ต้องเอนไม่ต้องอะไรมากรถมันพาไปค่อนข้างดี ground clearance ค่อนข้างดีไปได้อีกด้วยเยอะนะฮะช่วงล่างค่อนข้างดี ทางอย่างเงี้ยฝรั่งแม่งรูดปึ๊บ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 ไปผมยังไม่กล้าเลยอ่ะมันแต่พวกอังกฤษที่ไปขี่ด้วย มันมั่นใจในรถมันมากมันผมเห็นมันรูดไปเนี่ยผมก็ยังแบบรู้สึกว่าโอเคงงมันอยู่ นี่ให้ดูมิติรถแบบ อีกแบบหนึ่งนะฮะ นี่ก็ให้ดูว่าเวลาเราขี่เป็นกลุ่มสังเกตดูว่าผมตัวเล็ก ลักษณะการยืดขาผมจะแบบตึงๆหน่อย ไอคนนี้สูงประมาณน่าจะ6 ฟุตได้ขาก็จะประมาณนี้ อันนี้น่าจะประมาณ170ก็สังเกตดูว่าเฮ้ยภาพนี้มันบอกอะไรหลายอย่างว่า ได้ทุกไซส์ ได้ทุกไซส์นะครับถ้าเราจะขี่รถก็เรา แล้วภาพที่ออกมาคือ มันก็ไม่ได้เคอะเขินนะ
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเอารถมาให้ลองสตาร์ทลองคร่อมดูนะครับว่า เสียงเครื่องมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ feeling การนั่งเป็นยังไง ไฟฟ้าๆนี่เป็นไฟนี้นะฮะไม่ใช่ไฟรถ ไม่มีชิลตัวนี้ไม่มีชิลแล้วก็บอกก็เป็น แบบ ขับแบบว่า ในเมือง สวย โอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดู พี่ลองเบิ้ลให้หน่อย เสียงมันแน่นขึ้นปะด้วยเสียงมันแน่นๆขึ้นปะ
ใช่ใช่ดู น้ำเสียงดีขึ้น
ด้วยไม่รู้ด้วยว่าด้วยท่อหรือว่าอะไรนะแต่ว่าผมว่ามันดู smooth กว่าอินเตอร์ป่ะ
จากที่ฟังเขาบรรยายเมื่อกี้ก็เขาบอกว่าด้วยการแต่งวาล์วหรืออะไรเงี้ยเขาปรับแต่งเสียงขึ้นมาใหม่ ซึ่งให้อารมณ์การขี่ดีขึ้นอะไรเงี้ย จากที่ฟังก็จริงอย่างที่เขาได้บรรยายมา
เหมือนเขามีวิศวกรจากแบรนด์ดังๆย้ายมาทำให้
ใช่
Royal Enfield มาปรับเปลี่ยนพวกวาล์วพวกอะไรให้
ปรับเสียงของเครื่องยนต์ในการตั้งวาล์วในการ ออกแบบวาล์วออกมาอะไรเงี้ย ให้มันมีอารมณ์ในการขับขี่สนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ผมว่าสีนี้สวยนะ
ถ้ามองในรูปทรงก่อนเริ่มต้นเขาเป็น cruiser ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย cruiser เนี่ยมันก็จะแตกออกไปเป็นอย่างตอนนี้ที่วัยรุ่นฮิตกันก็จะเป็น club style ในการใส่อะไร performance เขาก็ไปได้ หรือจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็น chopper ในการตัดการหั่นอะไรเงี้ยมันก็ทำง่ายขึ้นด้วย frame ที่ cruiser กับ chopper เนี่ยสรีระมันใกล้กันอยู่แล้วเขาทำมาให้ใกล้กันเพราะฉะนั้น ผมว่าไปต่อเนี่ยสนุก
จากที่ไปขยับจากที่อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันควบคุมได้ง่าย คิดว่ารถควบคุมได้ง่ายน้ำหนักเหมือนจะเบา แต่เขาก็เคลมว่ามันไม่ได้เบากว่า Interceptor เท่าไหร่นะ แต่ไม่รู้การดีไซน์ศูนย์ถ่วงหรืออะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ารถเนี่ยมันจับมันเข็นมันทรงตัวง่าย แต่ว่าเรายังไม่ได้ลองขี่นะ ผมไม่รู้ว่าการปรับจูนหรือ map อะไรต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่าเพราะเรายังไม่มีโอกาสลองขี่ แต่คือเครื่องยนต์เนี่ยก็คือเครื่องเดียวกับ Interceptor เลย นอกนั้นไม่เหมือนเลยครับ เฟรมทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด ถ้าเป็นแนว cruiser ผมมองว่าตอนนี้ด้วยราคาอย่างเงี้ยจับต้องได้ง่าย ผมว่าตัวนี้มาแรงเลยครับ เพราะว่ารถญี่ปุ่นเขาหนีสไตล์คลาสสิกกันละ เขาออกไปทาง modern modern มาก แต่ตัวนี้ยังมีความคลาสสิกสูงครับ ด้วยรูปลักษณ์รถถือว่าสวยงามครับ สวยงามไปต่อได้เยอะเลย ถ้าใครจะไปทำอะไรต่อครับ
ที่เห็นแล้วพี่ชอบแบบ มิติของเขาอะค่ะ แล้วก็ท่านั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือสบาย ค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็มาดูรถ Super Meteor กัน ถือว่าสวยถูกใจนะครับ ก็เดี๋ยวรอเปิดตัวราคาเนาะแล้วก็ใครจะจองก็ตอนนี้เขาก็เปิดให้จองแล้วนะครับ เดี๋ยวดูราคากันอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค ฝากติดตามช่อง Suri Ye ด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ